ต้องดำด้วย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยปีเคยเหี้ยอะไรอ่ะเออ
ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย
เลย
เข้างานครึ่งวันนี่ไอ้เหี้ย
เป็นเหี้ยใส่
พาร์ทไทม์
ใส่สูท
ลองฟังแล้วใช่ไหม สวัสดีครับสวัสดีดิไอ้สัตว์สวัสดีสวัสดีอ่ะสวัสดีฮะสวัสดีพบกับพวกเรา
ครับ
FUBAR นะครับในเวอร์ชั่น From Home เรื่องในแบบว่าโควิดเราไม่สามารถไปถ่ายกันได้ไม่สามารถไปเจอกันได้เราก็ต้องมาอย่างเงี้ยแหละเรื่องวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรทุกคน
เรื่องน่าอายในวัยเด็กครับ
เรื่อง
เรื่องน่าอายในวัยเด็กนะครับและหลายคนก็มีกันบ้างนะเรื่องไปทำนู่นทำนี่หลงหลงแบบหลงหลงลืมลืม
โอ้ย
ทำผิดอะไรก็อายกันไปก็ฝังอยู่ในหัวก็วันนี้เราจะมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ของพวกเรานะครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่าเรื่องแรกนะเป็นเรื่องของผมเองนะเป็นประสบการณ์ตั้งแต่สมัยช่วงประถมต้นเลยไม่เชิงว่าตลกหรืออะไรก็เป็นเรื่องที่แบบว่าอารมณ์แบบเหี้ยอะไรวะมันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งตอนแรกก็ดูไม่ออกจังหวะมันจะมันจะเป็นหรือเปล่ามันจะแมนหรือเปล่าก็ไม่รู้เราก็เล่นกับมันปกติไม่เป็นมันก็ไม่เป็นแต่มีวันหนึ่งมันเกิดเกิดคึกอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีๆแม่งก็นั่งนั่งเล่นกันอยู่ดีๆแต่แล้วของมันไม่ได้อยู่ดีวิ่งไล่วิ่งไล่กูเลยนะจากนั้นน่าจะอยู่ประมาณชั้นสี่วิ่งลงมาวิ่งลงมาชั้นสามชั้นสองวิ่งแบบวิ่งทั่วตึกแล้วกูก็วิ่งหนีมันสุดชีวิตเลยแม่งแม่งวิ่งไล่ปั้มกูไอ้สัสเลย แล้วกูก็ กูก็หนีไม่ทันเนี่ยจนแบบจนถึงประมาณชั้นสองหน้าห้องคอมนึกออกใช่ไหมบอกว่ามันจะมีแบบว่าหน้าห้องคอมที่เด็กนักเรียนยืนต่อแถวกันเช็คเช็ครองเท้าไอ้รองเท้าก่อนเข้าห้องคอมอ่ะที่เขาต้องใส่ทุกคนไม่งั้นจะโดนตีอะไรเงี้ยกูวิ่งไปถึงแล้วเห็นคนเยอะน่าจะช่วยกูได้กูก็ชะลอหน่อยแล้วแต่แต่แม่งก็มาประกบกูทันพอดีปุ๊บสรุปกูล้มแม่งเด้ากูอย่างนี้เลย
อืม
แล้วกูก็ไอ้เหี้ยกูก็ยกแบบเราไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนหนังแบบว่าคนกำลังจะตายแบบช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้เหี้ยกูช่วยออกกูวิ่งมาสุดชีวิตแล้วไอ้เหี้ยก็ยืนมองกูเฉยเลยไอ้แต่กูก็ โดนแม่งเด้าอย่างช่วยด้วยช่วยด้วยก็กูว่าสู้แม่งไม่ไหวสู้แรงแม่งไม่ได้เรื่องมันก็ประมาณนี้แหละแต่ลงแบบว่า
เลอะปะ เลอะปะ
เลอะ
เลอะวะ
เลอะปะ
เลอะวะ
เลอะวะ
แล้วไอ้เหี้ย
ในนอกวะในหรือนอก
มันไม่ได้มันไม่ได้นี่ใส่ชุดอยู่ใส่ชุดอยู่ชุดนักเรียนอยู่เออ
อ๋อ
ไม่แล้วมันไม่เลอะชุดเหรอ
<laughs>
เหี้ยอะไรเราไม่ใช่เฉยๆ
ตัวเปิดซิงตั้งแต่ประถมต้น
เออแต่แบบว่า ไม่ใช่นะไอ้สัตว์บางบางกลุ่มบางเพื่อนบางกลุ่มก็อาจจะมีเล่นกันบ้างใช่ไหมเล่นแบบว่าเอาตูดกันอะไรอย่างนี้แต่โรงเรียนกูไม่ค่อยไงกูก็กูก็ไม่
ไม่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 ใช่อ่ะ
อะไรตอนนั้นก็แบบว่าแอบฝังใจเล็กๆนะแอบฝังใจกับอะไรแนวๆนั้นเล็กๆแบบว่าอ่าเพื่อน
ชอบใจดิ
ชอบของไอ้เล็ก
ๆไม่ใช่ไอ้เหี้ยฝังใจแบบ
ชอบใจ
ของไอ้เล็กใช่ปะ
กลัวๆแต่โตมาก็ไม่ไม่มีอะไรนะก็แบบว่าทุกวันนี้ก็ปกติแบบว่าเพื่อนเพศที่สามอะไร แอล จี บี ที ก็น่ารักดีก็คบกันได้ปกติแบบว่าถ้าตอนนั้นอ่ะวัยเด็กก็แบบว่าอาจจะมีกลัวๆเล็กๆนิดๆแต่โตมาโอเคละเรื่องก็ประมาณนี้อ่ะคนต่อไป
เอากูก่อน
พี่ปิงก็ได้
มึงปล่อยยิงจบกันปล่อยยิงจบปล่อยยิงจบ
มึงจะเป่ายิงฉุบกันยังไงเนี่ยกูถามหน่อยไอสัตว์ถ้าใครเน็ต
ไอ้
มันก็ตอบออนไลน์ไง
ช้า ไม่ไอเหี้ยใครเน็ตช้ามันก็ได้เปรียบเดสัตว์มันขึ้นมาทีหลังอ่ะ
เออ ไอ้ปิดตาปิดตาปิดตาทั้งคู่เดี๋ยวพวกเห็นแค่พวกกูปิดตาหนึ
ใช่
เฮ้ยที่จะไป
่ง สองไป
อืม
เดี๋ยวเราเลยเจ๊
เอาผมชนะ <laughs> พี่เล่าก่อนเลย
อ่าโอเค
เล่า
โอเค
ได้เอามา
ก่อนเลยพี่เล่าก่อนเลย
ไอเบียร์เล่าก่อนมา
กูเล่าก่อน คือคือมันเป็นเรื่องตอนน่าน่าจะประมาณมอต้นเว้ยใช่ไหมน่าน่าจะประมาณมอต้น
เออใช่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 
อันนี้คือเรื่องจริงหรือ
น่าจะประมาณมอต้น
จำได้จำได้จำได้
เรื่องสร้าง นี่มึงแต่งเองหรือเปล่าแต่งเองหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แต่งไม่แต่งอันนี้เรื่องจริง
นี่
คือแถวบ้านกูอ่ะมันจะเป็นมันจะเป็นตลาดเว้ยมันจะเป็นถนนสองฝั่งแล้วก็มีเกาะกลางทีนี้ตรงข้ามมันจะเป็นโรงเรียนเว้ยแล้วมันจะมีเพื่อนกูอ่ะที่มาเรียนโรงเรียนนั้นทีนี้กูก็เห็นแบบไอ้เหี้ยมันมีคนโบกมือเรียกกูไงอยู่ตรงหน้าโรงเรียนกูเป็นคนที่แบบสายตาสั้นกูเห็นมันโบกมือเรียกกูก็ อ้าวอ้าวอ้าวว่าไงว่าไงสรุปคืออะไรวะกูอ่ะหันไปมองข้างหลังมันไม่ได้เรียกกูมันเรียกเพื่อนมันสามสี่คนอ่ะไอสัตว์มันเดินสามสี่คนอยู่ข้างหลังกูอ่ะ
ไม่แต่อันนี้นี่คือเยี่ยมมากเลย
เป็นประสบการณ์ที่หลายๆคนอาจจะเคยพบเจอ
อ้าวไอ้เหี้ยนึกว่ากู
อ่าเนี่ย
กูก็นึกว่าไอ้เหี้ยนั่นเป็นเพื่อนกู <laughs> แล้วมันเรียกกูเออกูกูยกมือเลยว่าเออเออเป็นไงว่าไงว่าไงแล้วกูก็หันไปดูข้างหลังอ๋อไอ้สัตว์มันไม่ได้คุยกับกูมันไม่ใช่เพื่อนกูด้วยไอ้เหี้ยนั่นน่ะมันเป็นใครก็ไม่รู้
ยกแล้วทำไงเหมือนผมมา แล้วจังหวะนั้นทำไงพอคนรู้แล้วทำไง
นั่งวินกลับบ้าน
ทำตัวปกติอ๋อ
จะไปซื้อของนะคือจะไปซื้อของแต่ยังไม่ได้ซื้อแล้วกูนั่งวินกลับบ้านแล้ว
โอเคกลับแม่งเลยเรื่องต่อไปอ่ะ
อันนี้มันก็เป็นเรื่องจริงเกิดคือเรื่องจริงขึ้นจริงอะแหละก็คือผมก็เป็นคนที่เรียนไม่ได้ดีอะไรอยู่แล้วแหละแล้วก็จะมาแย่ตอนช่วงมสามพอขึ้นมสี่ปุ๊บ
ช่วยตัว
อ่า
เฮ้ยมันไวจังวะไอ้มึงเรียนไวจังวะมึงสอบปะเนี่ย
ก็เริ่มเก แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งคือผมมาเข้าปกติผมก็ไปสายอยู่แล้วก็จะมีเดอะแก๊งอะเดอะแก๊ง <laughs> มันก็จะมีหลายแก๊งแหละที่ว่าไปโรงเรียนสายก็คือไม่ค่อยอยากเข้าแถวกันช่วงตอนเช้าไงประมาณว่าเข้ากันแล้วมันใช่โดดเข้าแถวกันนะพี่
โดดโดดแถว โดดเข้าแถวไปสายๆได้ไม่ต้องเข้าแถวเงี้ย
ประมาณนั้นพี่ก็รอแบบรอเข้าแถวเสร็จอันนี้มันมีช่วงหนึ่งคือมันเหมือนว่าเด็กมันโดดกันเยอะและอาจารย์เขาเออออกล่าเขาเริ่มสงสัยไงว่าเด็กหายไปไหนกันหมดมันก็จะมีกลุ่มหนึ่งอยู่ตรงโซนมอไซค์ตรงหน้าหมู่บ้านไปแอบกันอยู่แถวนั้นแหละแต่ผมแต่ผมก็ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะคือผมอยู่อยู่ร้านอยู่ร้านค้าแล้วนี้มันมีอาจารย์เขาขี่รถล่านักเรียนไอ้พวกนั้นเขาก็ไปแอบกันผมก็ไปแอบอีกซอยหนึ่งสักพักหนึ่งพอเขาไม่เจอปุ๊บเขาก็ขี่ขี่กลับโรงเรียนไอ้ผมหวังดีไงเดินไปเฮ้ยออกมาแล้วอาจารย์มาแล้วสักพักมาจากไหนไม่รู้เรียบร้อยเกมทั้งหมดเลย
ไม่เด็กนี่หว่า เฮ้ย
นี่ใช่ฟาเวิลเกมก็คือซวยไปด้วยเลยคือเราหวังดีไงหวังดีก็คือแบบว่าเออไม่ต้องแอบนานให้รีบออกมาจะได้แบบรีบเข้าเข้าเข้ากันอะไรอย่างงี้ไปมาซวย
ไอ้สัตว์เด้อ อ่า
โอ้โหโทษโทษผมใหญ่เลยพวกมึงอ่ะพวกมึงอ่ะมีมีอีกเรื่องนึงต่อจากต่อจากเรื่องนี้แหละ
อ่า
อันนี้คือซีซั่นสองใช่ปะ
ฮะใช่ซีซั่นสองเลยพี่ เรื่องคล้ายๆกันเลยเรื่องที่สองก็คือ
<laughs> ไม่สลดนี่เฮีย
อ่า
ไม่สนุก
ช่วงช่วงอาทิตย์แรกก็คือโดนปุ๊บก็คือยังเข้าเข้าเข้าอยู่แต่ก็ไม่ได้เชิงเช้าทุกวันหรอกก็ยังสายมีบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่อาทิตย์เดียวหลังจากนั้นก็สายเหมือนเดิมรอบนี้ก็คือก็คือซวยเหมือนเดิมแหละมันมีอยู่วันหนึ่งเพื่อนผมมันมาสายมันมันไม่อยากเข้าคนเดียวมันก็เลยโทรมาผมให้ผมมามามารับหน่อยก็คือให้มารอที่บ้านอะไรอย่างงี้คือบ้านผมติดกับอยู่กับโรงเรียนที่ผมเรียนอยู่แล้วไงมันก็เลยโทรให้ผมมามารับหน่อยเดี๋ยวนี้ไม่รู้เด็กหรืออาจารย์แม่งเห็นเขาก็ถามถามเพื่อนในห้องอะนะประมาณว่าไอ้ไอเนี่ยมันไปไหนทำไมมันไม่ยอมเข้าเข้ามาในโรงเรียนไม่ยอมเข้าแถวไม่รู้ว่าไปสืบเป็นยังไงจนเพื่อนในห้องก็พาพาอาจารย์มามาหาที่บ้านผมเลยแล้วผมก็คือแบบเพิ่ง
อืม
ได้
ตื่นอ่ะ <laughs> ก็คือแบบว่าอยู่กับเพื่อนอ่ะแล้วก็เพิ่งอาบน้ำเพิ่งอะไรเงี้ยอาจารย์มาก็ซวยหนักกว่าเดิมอีกทีนี้ประวัติซ้ำอ่ะ <laughs> ยังประวัติเดิมๆก็มีอยู่แล้วอ่ะห้องผมมันเกย์อยู่แล้วไงพี่ทั้งห้องอ่ะเข้าแถวกันประมาณห้าหกคนเองมั้งจากจากยี่สิบคนอ่ะ
เนี่ย
โอ้
อย่างเหี้ย
โอ้โห
ไอ้มึงมึงเรียนไหนโฮเซนเหรออันนี้มึง
ไอ้เหี้ย
โดนทันบนอะไรไหมเนี่ย
ประทับใจป่ะ
ประทับ
ฮะ
เป็นผลงานของผม
ใจ
อันนี้ของงานแบบดีเด่นป่ะ
ต้องเก็บไว้เป็น portfolio ไอ้เหี้ย
ผลงานแบบ
รอบๆหลังๆเขาเริ่มปล่อยแล้วสิ
ชิน
ตอนแรกคือเขาเป็นห่วงไงเขาก็เป็นห่วงอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้น
เออ หลังๆก็ชิน
ใช่เพื่อนในห้องก็ไม่ได้สนใจเรื่องบุหรี่แล้วไงก็คือแบบ
เออสบายแล้วไอ้เหี้ยคราวนี้ไม่เรียนละ
สบายเลยอ่า
ผมต่อได้ไหมโหล
เออเออเออ
เฮ้ยมึงหาเปล่ากูไม่หาให้กูก่อนดีกว่า
อ่าให้อ่า
เฮ้ยไอ้เหี้ย
จะมึงแบ่งถามดิ
เอาเรื่องซอฟๆก่อน
เออเออ
เรื่องใครเนี่ยตอนนี้เรื่องใคร
ของมึงอ่ะ
เรื่องมึงอ่ะ
เรื่องของมึงอะเรื่องของมึงอะเรื่องของมึงอะ
เฮ้ย
เออ
เรื่องของมึงไอ้สัส
มึงอะ
ไอ้ไหนเรื่องกู
โอเคขอบคุณมาก
เออ
น่าอายสัตว์เลยเรื่องนี้
คนต่อไปครับคนต่อไป
กูเป็นเด็กที่แบบว่าอะไรวะมีเซนส์ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งอ่ะมีความยังอายตั้งแต่อนุบาลหนึ่งก็เรียนอยู่อนุบาลหนึ่งที่โรงเรียนสระบุรีไม่ขอเอ่ยชื่อโรงเรียนแล้วกันเดี๋ยวเขาอาย
เฮ้ย รู้คุณรู้คุณรู้ชื่อโรงเรียนคุณชื่อโรงเรียน
เออไอ้เหี้ยอะไรวะเอาอย่าลืมเลยกูว่าเออเรียนปกติพอพักเที่ยงว่าเขาก็ปล่อยไปกินข้าวมันเป็นโรงเรียนที่แบบว่ากินข้าวฟรีเลี้ยงข้าวฟรี
เอาเอาเอาไปที่อะไร
อะไรวะ
ไม่ได้
กูถามก่อนแล้วกูรู้เรื่องอ่ะ
ไอ้
เรียนฟรีของจริงเลยเรียนฟรีข้าวฟรีของจริงเลยโรงเรียนบ้านนอกอ่ะไอ้เหี้ยกูก็มีความรักแต่ตั้งแต่อนุบาลหนึ่งอ่ะกูก็ชอบ
เย่
โอ้เงียบจะเด็กเลยด้วย
ในห้องกูแหละเออกูชอบเด็กผู้หญิงในห้องกูแหละเออแล้วทีนี้กูก็มานั่งกินข้าวเขาก็ได้มันเป็นแบบนั่งกินตามเรียงตามเลขที่ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอาจารย์ทำก๋วยเตี๋ยวให้กินแบบอารมณ์เด็กอะแค่มึงอยู่ประถมอยู่อะไรเงี้ยมึงก็ไม่กล้าไปขี้แล้วป่ะ
อ่า กูโดนล้อไงกูโดนล้อไง
วันเด็กกับตัวอ่า
อยู่อนุบาลหนึ่งอะเนี่ยแล้วอาจารย์เสร็จให้มาแดกข้าวก็ถ้าเกิดกินไม่หมดเขาก็จะไม่ให้ไปไปละเพราะว่าเป็นข้าวฟรีไอ้เหี้ยกูกินแบบคำสองคำมาจนแบบเหลือกูกับผู้หญิงนั่งสองคนแล้วอะกูก็ขี้แปดออกมานอกเกง
อื ม
ตด
จะได้แบบว่าขี้ใหญ่กว่าแขนกูใหญ่แบบใหญ่กว่าแขนจริงตอนนั้นอ่ะแบบใหญ่จัดอะ ไอ้เหี้ยแล้วคือมันมันปวดมันปวด
มันมันตดก่อนปะมันตดหรือมันขี้เลย
ไม่มีแล้วมันมันไม่ตดแล้วมันขี้เลย
มันขี้เลย
เอ๊ะคุณนึกว่าจะมี
เต็ม
เอาอาจารย์ก็พาเข้าไปห้องน้ำไม่ขี้เลยแล้วกูล้างตูดไม่เป็นอ่ะล้างตูดไม่เป็นอาจารย์ก็ไม่ล้างให้กูไม่มีใครล้างกูเลยโทรตามพ่อกูจากบ้านขี่มอเตอร์ไซค์มาล้างตูดที่กูที่โรงเรียน เอาพ่อพ่อกูจะมากูเดินข้ามตั้งร้านข้าวปะล่ะห่างจากโรงเรียนประมาณเกือบสองกิโลอ่ะหาพ่อหาพ่อหาพ่อ จบ
แล้วสาวคนนั้นว่าไงสาวคนนั้นว่าไง
ไม่สาวคนนั้นก็เอาขี้ใส่ในก๋วยเตี๋ยว
มึงว่า มึงบอกกู
ก็ผมเป็นเรื่องตอนเรียนอยู่โรงเรียนเรียนอยู่ที่เดียวกับเจ๊แหละแต่ผมเป็นรุ่นพี่มัน
อ้าว
ทีนี้ผมน่าจะเรียนอยู่มสี่มห้าเนี่ยแหละถ้าจำไม่ผิดวันนั้นเรียนคอมเรียนคอมแล้วแบบว่าเราก็มั่นใจแล้วว่าบ้านเรามีคอมเราก็เจ๋งจัดเลยแบบว่าเล่นเล่นเล่นเซียนกับเพื่อนในห้องเราก็เปิดเพลงฟังแล้วก็ทำงานไปด้วยแล้วทีนี้อาจารย์เขาบอกว่าให้ทำงานไปก่อนแล้วอาจารย์จะออกไปข้างนอกก็ห้าวเลยแล้วก็เปิดเสียงดังสุดเลยเพื่อนในห้องก็บอกเฮ้ยจะทำนี้นะเดี๋ยวอาจารย์เข้ามาจะโดนด่าด้วยความที่แบบว่าไอ้ที่ก็กูเก่งอ่ะกูไม่ต้องปิดเสียงก็ได้อะไรเงี้ยอาจารย์เข้ามาเราก็เบาเสียงลงนิดนึงทีนี้อยู่ดีๆเสียงเพลงมันเงียบไปแล้วแบบก็เป็นเสียงเสียงของผู้หญิงพูดขึ้นมากูไม่เป็นอังกฤษกูก็ไม่รู้มันพูดเหี้ยอะไรแล้วแบบเครื่องมันก็ค้างไปหมดเลยแล้วกูก็ไม่สามารถทำเหี้ยอะไรได้แล้วทุกคนในห้องก็แบบเคนเผาเคนเผาเคนเผาเจออาจารย์ก็เดินมาอยู่ข้างหลังกูแล้วบอกว่าไหนมึงฟังอะไรแล้วกูก็กดปิดไม่ได้เว้ยทุกคนในห้องก็ถามกูไม่เป็นโฆษณาเว้ยโฆษณาที่ยังรู้แต่มันเป็นภาษาอังกฤษแล้วแบบไหนเดี๋ยวนี้หัดพูดภาษาอังกฤษนะคุยกับผู้หญิงหรออะไร อาจารย์ก็บอกอ้าวมึงจะเอาไงเดี๋ยวมึงเก่งไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยเอาไงดีวะกูก้มลงกูดึงปลั๊กแบ่งดับทั้งแถบ ไอ้เหี้ยของ เป็นเรื่องที่แบบว่าคิดว่าตัวเองเก่งแล้วแบบโคตรน่าอายเลยจบไปแล้วก็มันมีเรื่องตอน งานแสดงโรงเรียนมั้งเรื่องที่สองเรื่องที่สองซีซั่นสองเป็นงานแสดงโรงเรียนแล้วก็เล่นเกี่ยวกับอะไรประวัติของไทยนี่แหละผมจำชื่อเรื่องไม่ได้แล้วแต่งตัวไทยๆอ่ะใส่อะไรวะที่แบบมันต้องพันพันพันกางเกงอ่ะ
โจงกระเบน
พอถึงเวลาก็แต่งนกแต่งหน้าขึ้นไปเล่นพอถึงฉากผมปุ๊บผมก็ขึ้นไปแล้วก็เล่นเล่นเล่นเดินพูดก้มกราบทีนี้ระหว่างก้มกราบเพื่อนข้างๆมันก็สะกิดมึงลุกได้แล้วมึงลุกแล้วแต่ว่าในบทมันไม่มีผมก็เลยไม่รู้ว่ามันพูดที่อะไรล่ะผมก็กราบผมบอกมึงลุกได้แล้วเอาก็มองไปข้างหลังข้างหลังเวทีมันก็มองแล้วมันก็ชี้ที่ผมมาละผมก็อ้าวยี่แสดงกูเล่นดีดิกูไม่สนกูเล่นต่อเลยกูกราบครบสามครั้งก็ลุกลุกขึ้นเสร็จปุ๊บพอถึงคิวปุ๊บกูก็เปลี่ยนตัวไปอยู่หลังเวทีมาละแต่แบบว่าจังหวะที่กำลังเดินออกคนข้างหลังแม่งขำกันจัดเลยแต่ว่าหนังที่กูเล่นมันเป็นเกี่ยวกับความเศร้าอ่ะแบบว่าเออพอลงไปหลังเวทีปุ๊บเรียบร้อยเพื่อนเขาบอกว่าตูดมึงโผล่ตูดมึงโผล่ ขึ้นตูดอ่ะจะเป็นเชี่ยนั่นมันหลุดอ่ะเรื่องที่สามเรื่องเรื่องเหมือนเหมือนไอ้เจ๊อะไรอารมณ์เดียวกับไอ้เจ๊แบบว่าทุกคนก็จะแบบว่ามาออกันรอเข้าโรงเรียนพร้อมกันใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่
แล้วกลุ่มผมกลุ่มผมก็จะมีมีบ้านหลังนึงคือบ้านมันอยู่ติดโรงเรียนแล้วนะติดโรงเรียนแล้วทุกคนก็ไปออที่นั่นทุกเช้าก็ต้องรอออกไปพร้อมกันรถมาจอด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 เรียงไว้หน้าบ้านเพื่อนคนนั้นเมื่อก่อนผมไม่มีรถเมื่อก่อนผมเอารถให้รถน้องมาส่งให้น้องมาส่งรถมาส่งเป็นฟีโน่เก่าๆคันนึงผมก็บอกให้มันอ่ะมารับหน้าโรงเรียนเลยแล้วทีนี้รถเพื่อนก็จอดอยู่หน้าบ้านเพื่อนคนหนึ่งอ่ะผมก็ไปจอดซื้อน้ำอยู่ร้านขนมร้านที่ไอ้เจนมันบอกมันเคยแอบอ่ะแล้วทีนี้
ขยี้
ผมก็ขับฟีโน่คันนั้นอ่ะน้องผมนั่งอยู่ข้างหลังแล้วก็พวกเพื่อนๆผมจอดนั่งอยู่หน้าบ้านนั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์ของของตัวเองอ่ะอันนี้คือตอนเลิกเรียนนะผมก็แบบว่าบิดบิดอย่างเงี้ยบิดบิดฟีโน่เป็นออโต้ใช่ไหม
<laughs>
เออผมในภาพในหัวผมคือกำเบรกแล้วบิดแล้วเครื่องมันจะเร่งไงแต่ทีเนี้ยไอ้ฟีโน่คันนี้เบรกมันไม่มีบิดแล้วมันก็พุ่งใส่เพื่อนเลย พุ่งใส่พุ่งใส่รถเพื่อนจอดตรงนั้นนะสามคันล้มหมดเลยโต๊ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ทีนี้ไอ้เจเพื่อนผมที่เป็นเจ้าของรถอ่ะมันก็ยืนร้องไห้แล้วบอกว่าไอ้เหี้ยรถน้ำกู บางคน
อ่ะต่อไป
ผมบอกไม่
อ่ะ
เหรอวะ
เรื่องของกูอ่ะมันมันเป็นเรื่องที่มันเขาเรียกอะไรวะมันเป็นเรื่องที่น่าอายกับชีวิตตัวเองอ่ะแบบที่แบบเขาเรียกอะไรวะมันมันจังไรแต่คนอื่นไม่เขาหนึ่งเขาไม่ค่อยรับรู้นะมีคนรู้ไม่กี่คนแบบว่าอารมณ์เหมือนทำเรื่องน่าอายแล้วมีคนรู้แค่น้อยคนอ่ะไม่ไม่ค่อยเป็นมวลมวลมวลกว้างเท่าไหร่เรื่องแรก
แต่เดี๋ยวตอนนี้ก็จะรู้กันหมดละ
คือตอนนั้นน่ะมันประมาณตอนมห้าเราก็จะมีบ้านบ้านตี้บ้านบอกชื่อเลยเขาเรียกว่าพี่ท็อปบ้านพี่ท็อป มันก็ตีกันปกติแต่วันนั้นมันหนักมันหนักน่าจะหนักที่สุดตั้งแต่กินตั้งแต่ดื่มมาเลยก็คือมันเกิดใครสักคนกูจำไม่ได้แต่ว่าเราแม่งหลายกลมมากไอ้เบนขึ้นรูปแรกเลยเดี๋ยวกูอธิบายความเละก่อนเป็นบุคคลที่อยู่ร่วมเหตุการณ์กูคือไอ้วุฒิ พอแม่งเริ่มแดกเยอะกูเป็นคนหนึ่งที่แดกเหล้าเยอะแล้วกูจะปวดขี้ท้องเสียแม่งแม่งมาไวเพราะว่าวันนั้นน่ะกระดกเพียวไปเยอะกูก็ไปขี้ในห้องน้ำแต่ว่าระหว่างขี้แม่งแม่งเป็นส้วมนั่งยองเว้ยไม่ใช่ชักโครกเป็นส้วมนั่งยองแม่งเป็นทั้งขี้และทั้งอ้วกมาพร้อมกัน
แป๊บนึงคือ
ออกสองทางเลย
คือมึงขี้แล้วมึงก็อ้วกไปด้วย
เออแล้วแม่งมึงฟังก่อนแล้วคราวเนี้ยรู้แล้วว่าอ้วกมันขึ้นมากูเลยแค่เลอเว้ยเลอแบบอะแล้วมันก็แบบไหลมาปิดหนึ่งกูว่าไม่ได้แล้วกูก็เลยรีบล้างตูดรีบใส่กางเกงแล้วกูก็ล้มในห้องน้ำแปะมันมันดังมากอ่ะแล้วพอล้มห้องน้ำแล้วเพื่อนก็แบบน่าจะได้ยินแหละมันก็เข้ามาในห้องน้ำแล้วมันก็ถ่ายรูปกูเลยเป็นแบบรูปกูนอนไม่ไม่ไหวแล้วอ่ะข้างชักโครกไอ้ข้างส้วมอ่ะแล้วก็นอนยิ้มอยู่แบบไม่เอาแล้วอ่ะ
<laughs> ทำได้ไง
เออ พอแม่งอะไรเสร็จปั๊บเพื่อนถ่ายรูปออกไปกูเคลียร์ตัวเองกูออกไปนั่งแดกต่อนั่งแดกจนทุกคนแม่งไม่ไหวทุกคนเริ่มกลับไอ้พวกที่เหลือไอ้วุฒิเพื่อนกูก็เข้าไปในห้องนอนกูก็พอเริ่มเมามันเริ่มเปรี้ยวกูเข้าไปในห้องต่อเลยไปป่วนเขาต่อดอกแรกเลยคือกูจะนอนบนเตียงกับเขาด้วยแอร์มันเย็นกูวิ่งเข้าไปแบบอารมณ์เหมือนจะแผ่ตัวแล้วเขาก็ถีบจุกอกกูเลยเอาตีนยันกูเลยแล้วกูก็เด้งมากูก็ล้มตรงเตียงอ่ะเออมันมีไอ้วุฒินั่งอยู่ปลายเตียงกูก็แบบเหมือนมันล้อกูมันขำอะไรกูอ่ะกูก็แบบกูจะไปต่อยมันก็กระโจนไปเต็มที่เลยจะต่อยแม่งแต่คือไปไปสลบตรงตรงควยมันอ่ะตรงหน้าตักมันอ่ะเออแล้วทุกคนก็ไล่กูมาข้างนอกมานอนข้างนอกคนเดียวเลยกลางบ้านกลางบ้านตรงวงเล่าที่ไม่รู้ว่าเคลียร์จบหรือยังอะนะกูก็นอนไปเป็นกระเบื้องไม่มีหมอนไม่มีเหี้ยอะไรให้เลยมีแค่พัดลมเน่าๆตัวเดียวมันจะถึงจุดพีคที่กูอายกับชีวิตแล้วก็คือนอนไปสักพักหนึ่งกูจำไม่ได้เวลาน่าจะกลางดึกตีสามตีสี่ก็คือทุกคนแม่งหลับหมดแล้วกูตื่นมาคือกูเกริ่นก่อนนะเรื่องความอ้วกการอ้วกกูกูเป็นคนที่กินแต่ไม่ค่อยอ้วกแต่ถ้าเกิดอ้วกก็คือชิบหายทั้งชีวิตอะแต่อันเนี้ยมันน่าจะพีคตรงที่ว่ากูอ้วกกลางบ้านพี่เขาแล้วอ้วกแม่งเยอะมากแบบน่าจะสองถุงตรงๆได้อะแต่มันไม่มี
โอ้โหไอ้นักสู้จริง
โอ้โห
ถุงไง มันเป็นอ้วกกลางบ้านเลยเว้ยแล้วมึงคิดดูคนที่มาเมาอะแม่งก็ต้องแบบกูเมาแล้วกูอ้วกกลางบ้านเขากูก็ไปหาถุงมาวางกลางบ้านแล้วกูก็เอามือกูอะโกยอ้วกอย่างเงี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
กูค่อยๆโกยโกยไปแล้วกูไม่รู้ว่ามันสะอาดหรือเปล่าเพราะกูก็เมากูก็เก็บถุงนั้นไปทิ้งแล้วกูก็มานอนทับอ้วกกูที่เดิมที่ไม่รู้ว่าสะอาดหรือเปล่า
โอ้อยู่คอแห้งโซยเข้ามือเลยสัตว์
พอแม่งตื่นมาทุกคนแม่งเริ่มตื่นแล้วกูก็ตื่นมาแล้วกูเห็นว่ามันมีเศษข้าวแม่งกลางๆเกาะกระเบื้องอยู่อะทุกคนก็แยกย้ายกันไปเรียนแต่แม่งแม่งพีคตรงนี้แม่งบอกว่าเอ้ยวันนี้เรียนป่ะทุกคนบอกไม่เรียนไม่เรียนกูก็กลับบ้านไปไม่เรียนแต่ว่ากูตื่นมาเก้าโมงที่ไปเรียนดีกว่าไว้มาเรียนวิทย์สามคาบติดสรุปกูไปถึงห้องปั๊บทุกคนที่บอกไม่เรียนอะอยู่ในห้องหมดเลย
น่าจะไม่เรียน โหด
ตาย
แล้วก็อีกเรื่องนึงเกี่ยวกับเรื่องอ้วกตอนนั้นอันนี้กูอันนี้ไม่เด็กแล้วประมาณปีสองแต่มันมันยังน่าอายอยู่ก็คือวันนั้นกูจำได้ที่มันหนักเพราะว่ามันมีคนไปสามคนแต่ว่าซื้อมาสามกลมตอนนั้นน่ะเข้าร้านเหล้าไม่ได้กูจำได้ว่ากูไปยืมบัตรประชาชนของไอ้บิน ยืมบัตรมันมาเข้าเพื่อเข้าร้านเหล้าแล้วกูก็ไปทำปากจู่ให้กาดดูอย่างเงี้ย กาดแม่งก็อึ้งอยู่มันก็คิดอยู่แล้วกูไม่สนใจแค่กูก็หยิบหยิบบัตรจากกาดมากูก็เดินเข้าไปเลยตอนช่วงปีสองคือน่าจะเป็นช่วงที่กูว่ากูแดกเหล้าหนักสุดแล้วแหละตกดึกกูก็เข้าห้องน้ำแบบกูรู้แล้วกูจะอ้วกกูไปเข้าห้องน้ำแบบที่เป็นห้องส้วมอ่ะไม่ใช่โถฉี่ผู้ชายอ่ะกูก็นั่งประมาณสิบนาทีนั่งแบบไม่ทำอะไรนั่งมองเพดานห้องน้ำแล้วก็มือแล้วแม่งก็หมุนอย่างเงี้ย เออแม่งก็หมุนเรื่อยๆจนจนแบบว่ากูอยู่ในที่อับไม่ได้กูเลยเดินออกไประหว่างทางเดินบันไดอ้วกแม่งก็มากูก็ปล่อยอ้วกไปทีนึงตรงบันไดในร้านพูดร้านเลยร้านอินร้านอินแม่งปิดไปแล้วแหละเออก็ขึ้นมาต่อต่อต่อจนทุกอย่างแม่งจบทุกคนจบแล้วลากกันมาแดกโจ๊กแล้วคือก็แดกโจ๊กอยู่ทุกคนทุกคนน่าจะรู้ถ้าเป็นเด็กของหกก็คือโจ๊กตีห้าคนแม่งจะเต็มร้านช่วงร้านเลิกรถแม่งจะผ่านไปผ่านมากูก็นั่งไม่ไหวแล้วแล้วกูก็จะอ้วกไอโบเพื่อนกูมันก็บอกว่าไอ้ที่ไปอ้วกตรงนู้นกูบอกกูไหวกูไหวแล้วกูก็ปล่อยอ้วกแบบเต็มตีนแม่งเลยทั้งทั้งร้านคือนั่งแดกโจ๊กอยู่ไงแต่ว่ากูก็อ้วกตรงนั้นเลย
ไอ้
โจ๊กกับข้าวต้มมา
พี่อะ
เออ
เจอกันไหนเหี้ย
พี่มาว่าผมได้
วันนั้นมันเหมือนมาราธอนนะมึงเป็นการที่กูลากตัวเองอ้วกมาจากร้านมาร้านโจ๊กอ้วกเสร็จกินโจ๊กต่อแล้วกูก็ต้องลากตัวเองขึ้นมาบนห้องกูเป็นคนที่นอนแบบว่าพอเราอยู่หอคนเดียวเราจะแบบนอนแบบแก้ผ้าหมดเลยไงตกดึกแม่งมาแบบเดิมเลยอ้วกขึ้นมาตอนแรกปล่อยไปนิดนึงตรงผ้านวมแล้วลากตัวเองมาตรงระเบียงมึงฟังนะว่าตรงระเบียงนี่คือกูแก้ผ้าหมดนะแต่กูมาตรงระเบียงแล้ว กูก็นั่งนั่งพิงกำแพงแบบแบบเปลือยทั้งตัวแล้วกูก็แบบทั้งอ้วกแล้วกูก็นั่งคิดกับชีวิตว่าแบบทำไมกูมาอยู่จุดต่ำสุดแล้วกูก็อ้วกนั่งแล้วกูก็ดับหลับตรงนั้นเลยอะจนมันเช้ามันร้อนกูถึงตึก
ซีซ่าไอ้สัตว์ซีซ่า
เหี้ย
ผลคือสู่วานอน
มัน มันเป็นเรื่องที่แบบมันน่าอายกับชีวิตมากกว่าไม่ใช่น่าอายไม่ค่อยมีใครเห็นหรอกกูเล่าไม่กี่ไม่แค่กี่คนเอง
อ่าเรื่องก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าคนดูอยากให้ อี พี ต่อไปเรามาเล่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ลอง request มาได้นะครับผมเดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมพบกันใหม่กับรายการ FUBAR มาเล่าแล้วกันอ่า
แบบ
อ่ะ